ในที่สุดอิหร่านก็เปิดตัวการเคลื่อนไหวที่โลกต้องตะลึง ท่ามกลางแรงกดดันจากนานาชาติและการคว่ำบาตรอันยาวนานอิหร่านได้เปิดตัวหมากเกมใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงดุลอำนาจ ในตะวันออกกลางอย่างน่าตกตะลึงเมื่อมีรายงานยืนยันว่าเตหะรานได้ลงนามในข้อตกลงสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ J-14 จากสาธารณรัฐประชาชนจีนมากถึง 150 ลำนี่ไม่ใช่แค่การจัดหายุทโธปกรณ์ธรรมดาแต่เป็นคำประกาศกร้าวว่าอิหร่านกลับมาแล้ว พร้อมอาวุธทันสมัยที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ J-14 เขี้ยวเล็บใหม่แห่งอนาคตของอิหร่าน J-10c เป็นเครื่องบินขับไล่ Multirole Generation 4.5 ที่ถือเป็นผลงานไฮไลท์จากอุตสาหกรรมการบินของจีน ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องจนสามารถเทียบชั้นกับเครื่องบินตะวันตกหลายรุ่น ทั้งในแง่การรบระยะใกล้ความสามารถในการหลบหลีก และระบบอาวุธไฮเทคด้วยเรดาร์ AESA ที่ล้ำสมัยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการและขีปนาวุธพิสัยไกล J-14 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่ากลัวและในมือของอิหร่านมันอาจเปลี่ยนดุลกำลังทางอากาศ ในภูมิภาคได้อย่างสิ้นเชิง เป้าหมายของอิหร่าน ทวงคืนน่านฟ้าและศักดิ์ศรี อิหร่านเผชิญกับการจำกัดความสามารถทางอากาศมาหลายสิบปีเครื่องบินรบส่วนใหญ่ของประเทศยังคงเป็นรุ่นเก่า จากยุค 70S เช่น F4 F5 และ F-14 ที่ถูกจัดหาก่อนการปฏิวัติอิสลามการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ จากตะวันตกถูกปิดตาย โดยการคว่ำบาตรแต่ด้วยการสั่งซื้อ J-14 ในจำนวนมากอิหร่านได้ทำการพลิกเกม ด้วยการเตรียมกำลังรบอากาศที่สามารถต่อกรกับคู่แข่งหลัก ในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลซาอุดีอาระเบียหรือแม้แต่กองกำลังของสหรัฐที่ประจำการในตะวันออกกลาง จีนอิหร่าน พันธมิตรที่โลกไม่อาจมองข้าม ข้อตกลงการจัดซื้อครั้งนี้ยังเป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้นระหว่างจีน กับอิหร่านท่ามกลางโลกที่กำลังแยกขั้วการจับมือกันระหว่างสองชาตินี้ จึงเป็นสัญญาณเตือนสำหรับมหาอำนาจตะวันตกว่าอิทธิพลของจีนในตะวันออกกลางกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและอิหร่านเองก็กำลังแสวงหาเส้นทางใหม่ ในการพึ่งพาตนเองทางทหาร โดยไม่ต้องรอความเมตตาจากโลกตะวันตกอีกต่อไป การใช้ J-14 ในยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง คำถามสำคัญคืออิหร่านจะใช้ J-14 อย่างไรในบริบทของตะวันออกกลาง คำตอบคือความเป็นไปได้มีหลายรูปแบบ ตั้งแต่การป้องกันน่านฟ้าการควบคุมเส้นทางทางอากาศ ในอ่าวเปอร์เซียไปจนถึงภารกิจโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ ในภูมิภาค หากจำเป็นอิหร่านสามารถใช้ J-14 ในการสร้างเขตห้ามบิน No FLY Zone ในบริเวณชายแดนหรือแม้แต่แสดงแสนยานุภาพเพื่อขัดขวางกองกำลังสหรัฐ ที่ประจำการอยู่ในอิรักซีเรียหรืออ่าวอาหรับ ปฏิกิริยาของโลก กังวลผงะหรือปรับตัว การสั่งซื้อ J-10C ในจำนวนมากขนาดนี้ย่อมไม่สามารถมองข้ามได้ประเทศเพื่อนบ้านของอิหร่าน เริ่มจับตามองความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอิสราเอลและซาอุดีอาระเบียที่มองว่าอิหร่านอาจกลายเป็นภัยคุกคามทางอากาศที่ร้ายแรงมากขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็อาจต้องปรับยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเพื่อรับมือกับกองทัพอากาศของอิหร่านที่กำลังฟื้นตัวอย่างก้าวกระโดด ความเสี่ยงและความกล้าเดิมพันที่อิหร่านต้องแบกรับ แม้ว่าการจัดซื้อ J-10C จะเป็นการพัฒนาที่น่าตื่นตาแต่อิหร่านก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบโลจิสติกการฝึกนักบินและการบำรุงรักษาในระยะยาวรวมถึงความเสี่ยง จากการถูกคว่ำบาตรเพิ่มเติมจากชาติตะวันตกที่อาจไม่พอใจต่อดีลครั้งนี้อย่างไรก็ตามอิหร่านเลือกที่จะเสี่ยง เพราะเชื่อว่าเขี้ยวเล็บใหม่นี้จะสร้างความได้เปรียบในศตวรรษที่ 21 และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งกองทัพอากาศอิสลาม บทเรียนของโลก อาวุธคือการเมือง ดีล J-10C แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการจัดซื้ออาวุธไม่ใช่แค่การเพิ่มกำลังรบแต่ยังเป็นการเคลื่อนไหวเชิงการเมือง และการทูตในระดับสูงสุดอิหร่านกำลังใช้ข้อตกลงนี้เป็นเวทีในการประกาศว่าประเทศตนไม่เพียงอยู่รอดภายใต้แรงกดดัน แต่ยังพัฒนาและทวงคืนศักดิ์ศรีของตนกลับมาได้อย่างน่าชื่นชม และจีนก็ใช้โอกาสนี้ในการขยายอิทธิพลของตนในตะวันออกกลางท่ามกลางการปะทะของแนวคิดระหว่างตะวันตกกับตะวันออก สรุป อิหร่านกลับมาแล้ว พร้อมเขี้ยวเล็บใหม่ ข้อตกลงสั่งซื้อ J-10C จำนวน 150 ลำจากจีน คือการประกาศยุทธศาสตร์แห่งการเกิดใหม่ของกองทัพอากาศอิหร่าน เป็นการส่งสัญญาณแรงกล้าว่าอิหร่านไม่ได้ยอมจำนนต่อการโดดเดี่ยวจากโลกแต่กลับลุกขึ้นมาอย่างกล้าหาญด้วยอาวุธล้ำสมัย และพันธมิตรใหม่ ที่พร้อมผลักดันประเทศให้ก้าวไกลกว่าเดิมโลกควรจับตามองว่าในอนาคตอันใกล้เมื่อ J-10C บินว่อนเหนือฟ้าอิหร่าน ความสมดุลแห่งอำนาจในตะวันออกกลางจะยังคงเดิมหรือไม่ หากคุณต้องการเวอร์ชั่น พร้อมคำบรรยายภาษาอังกฤษ หรือให้แปลงเป็นเสียงพากย์อัตโนมัติแจ้งได้นะครับ